สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรจ้าสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมสวนบักทุเรียนของคุณพี่หนูแดงลาระบุตร เป็นเกษตรกรบ้านดูกอึงตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่หม้องนี้เป็นพื้นที่นาจ้า แต่เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเกษตรแบบผสมผสาน มีผลหมากรากไม้หลายชนิดจ้ะพี่น้องให้เข้าเยี่ยมเข้าชม แล้วก็แปลงนี้เพิ่นปลูกหมากทุเรียนมาได้3 ปี ปี4ให้ผลผลิตแบบเป็นที่น่าพอใจละจ้ะพี่น้อง ได้กินได้อยากแล้วมื้อนี้หมอลำทำเกษตรสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่หนูแดงลาระบุตรไปคุยกับเพิ่นพร้อมๆกันจ้า มาฮอดมาถึงแล้วจ้าพี่น้องสวนหมักทุเรียนเดี๋ยวมาเว้ากับเจ้าของสวนเพิ่นจ้าพี่หนูแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงจ้ะเอื้อย
หนูแดงดารบุตรนะคะ
ค่ะ
อายุบ้านดุกอึ่งหมู่6ตำบลหนองบัวฮีจ้ะ
เอามื้อนี้สิพาขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ
คะ
อันสิ่พาพี่น้องมาชมสวนหมักทุเรียนจ้ะ
ค่ะ
สวนหมักทุเรียนทั้งเบิดมีจักต้นเอื้อย
ไอ้ที่มันปลูกที่มันออกนี่ก็สิประมาณ20ต้นแล้วบัดห่าม่วนน้อยเราก็ปลูกไปอีกก็สิประมาณ30-40นี่แหละจ้ะ
30-40คือเฮาเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานแม่นบ่คะ
แม่น แม่นค่ะก็สิมีบักฝรั่งมีกล้วยมีหยัง
แกมกันไปนำ
ปลูกแม่นค่ะ
หลักๆแล้วที่แรกเฮามาเฮ็ดนี่เฮาลงมือมาแล้วจักปีเอื้อย
ไอ้นี่ปีนี้ปีเข้าปีที่ห้า
เข้าปีที่ห้าแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่แรกเป็นจั่งใดสภาพพื้นดินเฮาเป็นที่แบบใดคะ
ไอ้ดินนี่มันเป็นพื้นนาแต่ว่าเราก็มายกร่องขึ้นก็ จกลงมาออกมาก็มันเป็นดินเหนียวเนาะ
ค่ะมันเป็นดินเหนียวแม่นบ่คะ
ดินเหนียวขาวๆแม่นค่ะดินเหนียวก็ส่ำคือจั่งเรากิน อั่นผู้เฒ่าพากินแต่กี้นั่นแหละ
โอ้
<laughs> ดินเหนียวดินดากนั่น
บ้านเราเอิ้นขี้ดินดากตั่วนี้
<laughs> แม่น เป็นก้อน
อ๋อเอ้าพี่น้อง
เป็นดินเหนียวเป็นดินหลาก
ตัดสินใจในการมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานญ้อนว่าหยังเอื้อยบัดนี้
ไอ้ก็คือ เราเฮ็ดนามันอันนี้เนาะเราเฮ็ดนาบัดห่านี่เฮ็ดนานั่น มันได้ปีละเทื่อบัดห่าลางเทื่อผลผลิตเรามันก็บ่ได้อย่างที่เราคิดไว้แม่นบ่ล่ะมัน
ค่ะ บ่ได้เป็นไปตามเป้า
ต้นทุนสูงแม่นต้นทุนสูงค่าเกี่ยวแหน่ค่านี่แหน่ บัดห่านี่ก็เลยลองหันมา ไปเฮ็ดเกษตรเบิ่งว่า มันเราก็เฮ็ดไปหลายอย่างเนาะคือบักสีดานี่เราก็7-8 เดือนเราก็ได้ขายแล้วแม่นบ่ล่ะ
เก็บผลผลิต
แม่นบักสีดากล้วยนี่เราก็เอาก่อนบักทุเรียนบอกว่าบักทุเรียนเพิ่นมันแพงเป็นหยังบักมี่บ้านเรามันก็ยังเป็นหน่วยเป็นหยังบักทุเรียนมันก็คือจั่งตระกูล
เป็นหยังคือสิปลูกบ่ได้
แม่น
อ๋อก็เลยเป็นที่มาแม่นบ่คะ
ไผก็ว่า แม่นค่ะไผ
เอาเอื้อยบัดนี้หนูย่างมานี่หนูมาสะดุดตาหม้องนี้
<laughs>
เอ้าบัดนี้ อันเคยเห็นแต่กกตาลคู สำนักงานอันกกตาลคูน่ะนางเคยเห็น แต่ว่ากกทุเรียนคูนี่นางบ่เคยเห็นเอาบัดนี้เอา
ค่ะ
ความห่างนี่ประมาณหลายปานใดเอื้อยนี่
ไอ้ ไอ้
เมตรหนึ่ง
เม็ดหนึ่ง
เอาคือเฮ็ดทุเรียนคูบัดนี้เอา
ค่ะ ไอ้ ก็คือปลูกตอนแรกมันบ่ยอมขึ้นเนาะ มันก็บ่งามจักเทื่อก็เลยลองว่า เอ้า อั่น พ่อบ้านเพิ่นก็เลยว่าลองเอามาปลูกคู่เบิ่ง เพิ่นห่ามันอันนี้ เพราะว่าเพิ่นก็เคยเฮ็ดเกษตรมาก่อนเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอลเนาะ เพิ่นก็เลยลองเอามาปลูกเบิ่งมัน เอ้า มันก็แย่งกันขึ้นอีหลี
โอ้เบียดกันขึ้น
แม่น มันก็แย่งกันขึ้น
โอ้ เว้าง่ายๆว่ามันญาติอาหารกัน
แม่นแม่นมันก็ฟ้าว
ญาติอาหารญาติแสงกระบืนกันขึ้นพี่น้องสังเกตเบิ่งจ้ะนี่
เออ เออ
ดินนี่มันดินงามจังสิมาแต่ใดอยู่บ่เอื้อยหรือเฮามาปรุงเอา
บ่ว่าจะดินม้วนนี่คือเรามาปรับสภาพเอา คือใช้เฟืองใช้ปุ๋ยขี้ควายขี้งัวเรานี่ล่ะ ใบไม้อิหยังแหน่ก็มาใส่น้ำบักหอยเชอรี่
นี่พี่น้อง บักหอยกองอวกงอกอยู่
<laughs>
โอ้ยของดีตัวนี้มักหอยพี่น้องมักหอย
ก็คือเนาะ ม้วนอันหมักแล้ว <chuckles> ม้วนหมักแล้วเพิ่นก็เอาออกมาน้ำมันก็ไปฉีดม้วนใบม้วนอันนี้มัน
ปลูกยากบ่เอื้อยให้ถามนี่
ค่ะ ก็สิว่ายากก็บ่ว่ายาก แต่ว่าเราก็มันก็อยู่กับเราว่าใส่ใจมันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือมันก็บ่ได้ยากอิหยังเดะล่ะ ก็คือเราก็ปลูกไปตามธรรมชาติของเรานี่แหละ คือเราบ่ได้เร่งเคมี บ่ได้เร่งยา บ่ได้เร่งหยัง ก็ ใช้พวกปุ๋ยใช้พวกก็คือว่านั่นล่ะ ตอนแรกนี่คือระยะปีสองปีนี่
อืม
มันลองใช้ปุ๋ยเบิ่งแล้ว เราใช้ปุ๋ยหลายบ่ได้ ใช้ได้เทื่อละหยิบ
แพ้ปุ๋ยบ่เอื้อยแพ้ปุ๋ยแม่นบ่คะ
ค่ะ แม่นแม่น
โอ
มันอาจ้พื้นที่แต่ละพื้นที่มันอาจสิบ่คือกัน
นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานอีหลีเดะบักสีดาก็มีจ้ะบักสีดาก็สมกันไปเลยเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สรุปคือเว้าง่ายๆว่าเขาบ่ได้ต้องการเคมีหลายปานนั้นแม่นบ่คะ
แม่นแม่นค่ะ ยาเราก็บ่ค่อยได้ฉีด บ่ค่อยได้ฉีด เพิ่น ทางเพิ่นว่าพากันอันนี้ยาหรือ เราก็แบบไปธรรมชาติ คันใช้ก็พวกใช้น้ำหมักธรรมดา
ฮ้วยต้นคูบ่แม่นน้อยๆตัวนี่คูเบิดตัวนี่สายนี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง
ฉีด <chuckles> ค่ะ แปลง เออ อันนี้ร่องนี้สิ้คู่เบิด
โอ ฝั่งทางนี้คูเบิด
ค่ะ
เอ้าผู้ใดบ่เคยเห็นอันมักทุเรียนคูมาเบิ่งเด้อสวนเอื้อยหนูแดงจ้ะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะห่างกันแค่เมตรเดียวนี่เงาเพิ่น
ค่ะ
อันเพิ่นออกหมากเฮิงปานใดเอื้อยปีกายออกบ่
ปีกายนี่ออก ปีนี้ออกก็ออก แต่ว่ามันบ่ติด เพราะว่าถามพี่น้องเพิ่นอยู่ซำขี้เหล็กเพิ่นมันอาจสิเป็นนำอากาศร้อนนำ เทิงเราบ่ได้ใช้ยา เราบ่ได้ใช้เคมีเร่งบ่ได้
บ่ได้มีแนวเร่งเพิ่น
แม่นค่ะคือเราปล่อยตามธรรมชาติแรงโพด
บ่ได้มีบังคับ
<chuckles>
โอ
มันก็เลยได้ลูกมันก็เลยร่วงก็
้ โอ้ลูกมันร่วงมันเป็นดอกอยู่แต่ว่ามันร่วงแม่นบ่คะ
แม่น เป็นดอกเบิดม่วนนี่ เป็นดอกเบิดแต่ว่ามันร่วง
อืม เป็นดอกเบิดแต่มันหั้นร่วง
มันสิมีติดอยู่หั้นกับนี่
ติดบ่หลายต้น
แม่นกับอยู่พู้น
เอ้าบ่หลายต้นช่างมันเดี๋ยวจักหน่อยมันก็หลาย
เยอะ <chuckles> จั่งว่า
ปีนี้ส่ำนี้ปีหน้านี่ปะโธ่ถ้าเบิ่งบ่เชื่อ
เทิง แม่น มัน
ออนซอนนำเอื้อยเพิ่นจ้ะ
เราบ่กล้าใช้ยาเนาะ
ถือว่าเราประสบผลสำเร็จบ่เอื้อยกับการเฮ็ด
ก็คิดว่าสำเร็จ
ปลูกสวนบักทุเรียน
เพราะว่าหลายคนมาเบิ่งเพิ่นว่ามันปลูกยาก มันปลูกบ่อันนี้บ่ติดเนาะ ปลูกบ่อันนี้ ปลูกแล้วก็ตายเพิ่นว่าเนาะ
มีพี่น้องมาถามข่าวอยู่บ่คะ
มีค่ะ มี
ถามข่าวทีแรกว่าเจ้าเฮ็ดหยังเขาบ่ว่าบ่
ก็มีหมด ค่ะ อุ๊ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็ถามเบิด เพิ่นก็ประชดเราแหละเนาะ
เพิ่นว่าจั่งใด
ไอ้บักทุเรียนลูกแรกออกจองเด้อเพิ่นว่า บัดห่านี่ผู้ที่เว้าว่าดูเว้ากับเราแบบนี้บ่มาหาเราจัก
อือ
บัดห่าทุเรียนเราออก เพราะว่ามันเป็น
แพงปานใดก็สิซื้อ
แม่น เพราะว่ามัน
เพิ่นแรกนั่น
แม่น มันดินมันก็บ่เป็นอันนี้เนาะ ดินเหนียวคือว่านั่นล่ะ จกขึ้นมาจั่งซี้ก็เป็นดินเหนียวเนาะ เราก็มาใช้แบบคือว่าน่ะ คือใช้เฟืองใช้หยังมาปรับปรุงดินเอา
จ้ะ
จ้ะ มันก็
บักทุเรียนหน่วยแรกบอกข้อยเด้อ เท่าใดก็สิซื้อเขาว่าบ่
แม่น
โอ้ย
แม่น <laughs> บัดห่านี่บ่เห็นมาเลยผู้มา <laughs> เป็นหน่วยดอกบ่มาจ้อย
<laughs> เป็นหน่วยแล้วบ่มาจ้อย <laughs> เจ้าคือบ่โทรหาเขาแหน่ซั้นน่ะเอื้อย มาเถาะมาเถาะว่าซั้นอยากขายแล้วว่าซั้นเด้อ <laughs> โอ้ย
<laughs>
พี่น้องเข้าท่าอยู่ค่ะ
อืม
เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่น
เอาเอื้อยบัดนี้ การดูแลรักษาสรุปคือเราบ่ได้ใช้เคมี
ค่ะ
ทั้งเบิด
ก็แม่น ก็ใช้แบบเราคือเราจั่งใช้เทื่อหนึ่งจั่งซี้นะ
เนาะจ้ะเนาะ
บ่แม่นว่าเราบ่ใช้เลย แต่ว่าเราบ่ได้
ได้ฉีดหว่านฉีดยาหนักๆบ่เอื้อย เอ้า
บ่ค่ะบ่ได้ฉีด
บ่ ธรรมชาติเลยบ่คะนี่
เดือนสองเดือน <laughs> เห็นมันแบบคันมัน ไอ้ เราเห็นโรคมันอันนี้หลาย เราก็จั่งอันนี้นะค่ะ คันบ่อันนี้เราก็อันนี้
คันสภาพส่ำนี้คือเราปล่อยเลยแม่นบ่คะ
แม่นแม่น ปล่อยเลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง
อ๋อ ปล่อยเลยบ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะพี่น้อง
ค่ะก็แต่พังแต่ว่าเพิ่นสังเกตเบิ่งแต่ว่าเพิ่นสิเป็นเชื้อราบ่หรือเป็นหยังจั่งซี้ เหิงๆเราก็จั่ง
อ๋อ ค่ะ บ่แม่นว่าสิไปเอายาเร่งเสียบเหง้าเสียบเหง้าเลยบ่แม่นเนาะ
บ่ บ่ค่ะ ก็คือเราต้องเข้าสวนทุกมื้อ เราก็บ่กล้าสิใช้ยาม่วนนั้น
อันตรายเนาะ
ค่ะ
อีกอย่างเราก็
อืม
ดูแลพ่อดูแลแม่นำดูแลผู้สูงอายุนำจั่งซี้เนาะจ้ะ
ค่ะแม่น ค่ะ
เราก็ต้อง save ตัวเจ้าของค่ะพี่น้อง
แม่น ก็คือ
เอาสุดท้ายแล้วเอื้อยบัดนี้ ขอบคุณพี่หนูแดงหลายๆที่ให้ข้อคิดดีๆนะคะว่า
ค่ะ
บ่แม่นว่าเราสิไปใช้สารเคมีหนัก
ค่ะ แม่นๆๆๆค่ะ
จนว่าเนาะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าใช้ยาหลาย เราก็ โอ๊ย เราบ่กล้า แฟนก็บ่กล้า บ่กล้าใช้ ย้าน
ย้านแม่นบ่
แม่นค่ะ ย้าน
เอาฝากถึงพี่น้องผู้อยากปลูกแหน่ค่ะเอื้อยบัดนี้
ค่ะ ค่ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ มันก็บ่ได้ยากดอก ก็มันก็ต้องลองเบิ่งมันจั่งสิรู้นั่นนะค่ะ ก็คือมันคันมันอันนี้เราก็ค่อยไปเรื่อยเรื่อย
เรียนรู้จากการกระทำจริง
ค่ะแม่นๆ เราก็ต้องเรียนรู้จากตัวเรา อย่าไปฟังคนอื่นเว้าว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่ามันคนพื้นที่มันก็คนละพื้นที่แม่นบ่ล่ะคะ
ค่ะ
เออ บัดห่านี้เราก็ต้องเรียนรู้เอาเองว่า เราก็สังเกตเอานำว่ามันเป็นจั่งใด มันส่ำนี้เราสิ ต้น เราต้องเบิ่งตัวอย่าง คือพ่อบ้านเพิ่นสิเบิ่งตัวอย่างม้วนนี้ว่าปลูกแล้วมันเป็นจั่งใด บัดห่าเพิ่นก็ไปทดลองปลูกม้วนต่อต่อกันไปนะคะ คือเราปลูกไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ ปลูกไปเรื่อยแม่นบ่คะ
ค่ะ
ที่ทั้งเบิดจักไร่เอื้อย
ที่ทั้งหมด10ไร่
10 ไร่
10ไร่ทำเฮ็ดเป็นสวนเบิด
เบิดแล้วแม่นบ่คะ
เบิดค่ะ
จ่งไว้เฮ็ดนากินข้าวอยู่บ่
บ่ คือเอาของแม่ เฮ็ดนาแม่
เฮ็ดนาแม่กินข้าว
ค่ะเฮ็ดข้าวมัน เราบ่ต้องเฮ็ดหลายก็ได้ เฮ็ดส่ำพอกินนั่นนะค่ะ
ค่ะหาเงินนำแนวอื่น
ค่ะ หาเงินนำอย่างอื่น
อ้าว มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะข้อคิดดีๆเอื้อยเลาบอกว่าบ่ต้องเฮ็ดหลายดอกข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
อั่น
ก็คือ
หาเงินซะ
อา ค่ะ แม่น
เอาส่ำพอแต่ได้กินก็พอ
แม่นค่ะ ก็คือเราเฮ็ดได้หลายอย่างค่ะ
ขอบคุณพี่หนูแดงหลายๆนะคะสำหรับข้อคิดดีๆเอาฝากเบอร์โทรศัพท์แหน่เอื้อย
<chuckles> ค่ะ เบอร์โทรก็ 094-305-1451 ค่ะชื่อหนูแดง
ชื่อ
ดาระบุตร อยู่ดงอึ่งค่ะ
ลูกอึ่งเนาะ
ค่ะ แม่น
ค่ะไปมาหาง่าย
ค่ะ ไผสนใจก็แวะมาเบิ่งมาคุยกันได้ค่ะ <chuckles>
อั่นมาได้อยู่แม่นบ่เอื้อย
ได้ค่ะมาค่ะ
เอาเฟซบุ๊กเด้คะเอื้อย
เฟซบุ๊กก็หนูแดง
เฟซบุ๊กก็หนูแดงเนาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อั่นตามปกติแล้วหนูกับเอื้อยบ่ได้เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าเอื้อยเคยเห็นหนู
<chuckles> ค่ะ ค่ะเพราะ
อยู่เทิงเวที
เห็นตั่วของเบิ่งหมอลำอยู่ตลอด <laughs> ม่วนแรง
<laughs>
ห่าวหลาย
หาหลายแต่ว่ามื้อนี้หนูมายามเอื้อยนะคะมายาม่เอื้อยในฐานะว่า
<chuckles> คะ ๆอาก็ ค่ะ
อั่นคือเราเป็นผู้เฮ็ดเกษตรคือกัน
ค่ะก็
นะคะมื้อนี้หนูมาให้กำลังใจเอื้อยเด้อนะคะสู้ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
สู้ๆมาเติมกำลังใจแล้วเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าการเฮ็ดเกษตรมันบ่มีมื้อสิ้นสุด
ค่ะ แม่นค่ะแม่น
นะคะเพราะว่ามันเป็น
มัน
ปากท้องของเรา
ค่ะ มันต้องเรียนรู้ไปเรื่อยเรื่อย
นะคะ เราก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะอา
ขอบคุณที่ให้หมอลำทำเกษตรได้เข้ามาสวนนะคะ
ค่ะ ก็
โทรหาเอื้อยเพิ่นก็ง่ายง่ายนะคะมีผู้ติดต่อประสานงานให้ก็คืออบต.คำแดงเศรษฐราชนะคะ
<chuckles> <chuckles> แม่นค่ะ
ซึ่งเป็นหมู่กันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีช่องของบ่าวศักดิ์ศรีนะคะผู้เพิ่นเข้ามาถ่ายทำก่อน
แม่นค่ะ ค่ะ
นะคะก็ขออนุญาตพาดพิงเพิ่นนิดหนึ่งนะคะขอบคุณ
ค่ะ
ที่เราได้มาพ้อกันนะคะถือเป็นสายบุญเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ แม่น ก็ขอบคุณ
ถือเป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะขอบคุณหลายๆขอให้กิจการรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าให้สวนงอกงามเด้อเอื้อยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมนำเด้อจ้า
ค่ะ สาธุ ค่ะ ค่ะก็ ค่ะ ค่ะ
ให้กำลังใจเอื้อยเพิ่นนะคะสู้ๆเด้อพี่หนูแดง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปหน้าพ้อกันค่ะสวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ